เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของผักตบชวาที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการระบายของน้ำใช่ไหมคะ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นอุปสรรคในการขัดขวางแล้วเป็นปัญหาที่ดูเหมือนว่าเราจะยังแก้ไขไม่ได้
อืม
นั่นคือดินทรายอิฐหินปูนสำหรับการก่อสร้างที่มันไหลลงไปในท่อระบายน้ำ
โอ้อันนั้นอันนั้นยิ่งหนักกว่าไม่มีช่องว่างเลย
ใช่ค่ะแต่มันเป็นสิ่งที่ป้องกันได้นะคะแต่มันก็ถ้าไม่ป้องกันปล่อยปละละเลยมันก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นที่โรงเรียนสมานพิชากรค่ะตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะเมื่อวานนี้ผอ.ไปแจ้งความเลยค่ะไปแจ้งความที่สภ.รัตนาธิเบศร์เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูเพราะว่าการก่อสร้างโครงการนี้เนี่ยนะคะมันทำให้ทรายมันลงไปอุดตันท่อระบายน้ำแล้วก็เวลาฝนที่ตกลงมาหนักๆน้ำมันระบายไปไหนไม่ได้จนทำให้โรงเรียนได้รับความเสียหายนะคะห้องเรียนของเด็กๆชั้นอนุบาลที่อยู่ชั้นล่างกับห้องพักครูเสียหายหมดเลยค่ะพอไปดูถึงได้ถึงบางอ้อว่ามันเกิดจากการที่ทรายเนี่ยเข้าไปอุดตัน
ครับ โอ้ ครับ
ท่อระบายน้ำเนี่ยนะคะโดยทางผอ.เนี่ยนะคะก็เดินทางเข้าแจ้งความบอกว่าทรัพย์สินของโรงเรียนเนี่ยเสียหายเยอะมากเลยนะคะสาเหตุเกิดจากท่อระบายน้ำของผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูถูกทรายเข้าไปอุดตันค่ะทำให้ระบายน้ำไม่ทันแล้วก็เกิดความเสียหายด้วยนะคะทั้งโรงเรียนแล้วก็ชุมชนใกล้เคียงล่าสุดผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีค่ะดรสุจินต์ชัยชุมศักดิ์พร้อมกับนายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนครเอ่อนครนนทบุรีนะคะก็เดินทางไปดูสถานการณ์ที่โรงเรียนค่ะพร้อมกับปภ.ของจังหวัดด้วยนะคะผู้ว่าบอกว่าก็ช่วยเหลือเบื้องต้นนะคะนำกระสอบทรายพร้อมกับเครื่องสูบน้ำเข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นเพราะว่าระดับน้ำมันสูงท่วมตั้งแต่ลานจอดรถสนามเด็กเล่นไปถึงอาคารของโรงเรียนเลยนะคะประมาณห้าสิบเซนติเมตรหลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปที่จุดก่อสร้างรถไฟฟ้า สายสีชมพูค่ะเพื่อตรวจสอบท่อระบายน้ำและพบว่าจริงนะคะผู้ว่าลงพื้นที่ไปดูมีทรายไปอุดตันในท่อจำนวนมากจริงค่ะจึงได้สั่งให้ทางผู้รับเหมาแก้ไขให้เสร็จในเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้นะคะบอกว่าถ้าทำไม่เสร็จจะชะลอการระงับจะชะลอโครงการก่อสร้างทันทีค่ะส่วนสาเหตุเกิดขึ้นเนื่องจากว่าผู้รับเหมาได้เปลี่ยนท่อระบายน้ำใหม่ทำให้มีข้อผิดพลาดทรายอุดตันน้ำไม่สามารถจะระบายผ่านท่อได้ก็เลยทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะแต่ก็ได้รับการแก้ไขแล้วค่ะ
ครับนี่ก็คือเด็กๆก็ต้องหยุดเรียนกันชั่วคราว นะครับคือ
ค่ะ
ประเด็นคือแบบนี้นะเดี๋ยวอย่าไปว่าโรงเรียนเขานะโรงเรียนเขาไม่ได้มีปัญหากับรถไฟฟ้าแต่มันเป็นเรื่องความรับผิดชอบความรอบคอบของผู้รับเหมา
ค่ะ
นะครับพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเนี่ยน้ำมันระบายไม่ได้เนี่ยเด็กนี่โรงเรียนอนุบาลเขาต้องนอนกลางวันกันเนี่ยเป็นเป็นนอนกันยังไงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่ดีที่ทางผู้ว่าแล้วก็นายกรัฐมนตรีนะครับเข้าไปดูแลแก้ปัญหากันไปนะครับอันนี้ก็ต้อง ต้องละเอียดรอบคอบนะไอการก่อสร้างบางทีอิฐหินดินทรายเนี่ยนะมันก็จะมีข่าวอยู่บ่อยๆเอ่อมันมีทั้งหล่นมาจากข้างบน
ค่ะ
ใส่รถนะครับอันนี้
ค่ะ
ลงท่อ
ลงข้างล่างค่ะ
ก็น้ำก็ระบายไม่ได้นะครับ
ชาวบ้านก็เดือดร้อนนะคะ
อ่าก็ช่วยแก้ไขกันไปนะครับ
ค่ะ